กราบสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงเช้าๆอย่างวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็น ขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับรถที่เคลือบแก้วนะครับใน step Mega Ceramic นะครับหรือว่า Mega Ceramic Pro ก็ตามก่อนหน้านี้เราทำ Mega Ceramic สำหรับรถ Honda Civic FC ไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวนู้นนะครับเป็นตัว Mega Ceramic ตัวเริ่มต้นนะครับก็เป็น N1 N2 แต่ก่อนที่เราจะลงไม่ว่าจะ N2 หรือว่าจะเป็นตัว Mega Ceramic Pro นะฮะ มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าน้ำยาของเราเนี่ยทำไมถึงต้อง ลงถึง2 layer ทำไมถึงทำนานนะครับกว่าที่อื่นๆอันนี้ต้องขออภัยสำหรับรถที่ไม่สามารถจอดรอได้นะครับสำหรับปฏิกิริยาของน้ำยาของเราเนี่ย ก่อนที่ เขาเรียกว่าก่อนที่มันจะแข็งเนี่ยแป้นฟองน้ำแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะที่เคลือบเข้าไปบนรถเนี่ยอันนี้คือใช้แล้วยังไม่แห้งนะน้ำยาของเขาเนี่ยจะไม่ทำให้ผ้าแห้งนะครับจะทำให้ผ้าแข็งตอนเนี้ยอันเนี้ยผ้ายังไม่แข็งสังเกตนะผ้ายังปกติอยู่ ยังนุ่มๆนิ่มๆอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่สำหรับน้ำยาที่ แข็งแล้วนะครับสำหรับก่อนที่เราจะลงเบอร์ที่2เนี่ยนี่ตัวนี้นะครับอันนี้แข็งและเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเรียกว่า indicator หลายๆคนคงอาจจะ ไม่คุ้นหูนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กวิทยาศาสตร์หรือว่าได้เรียนในห้องแลบนะครับก็จะรู้ว่า indicator นี่คือตัวชี้วัดตัวหนึ่งว่ามันแข็งหรือยังนี่อันนี้ผมดีฟังก่อน ไม่รู้ได้ยินป่ะนะเดี๋ยวมันดีใกล้ๆเสียงของ ผ้านะครับที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผ้านะผ้า อันนี้นี่คือผ้ามันไม่แข็งเห็นไหม เพราะน้ำยามันยังไม่แข็งตัว นะครับแต่ถ้าแข็งตัวแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดู ข้างล่างนี่เป็นเพียงฟองน้ำนะฮะเพื่อรอง ไม่ให้ มันมีแรงกดแต่เวลาแข็งมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับกับผ้านี้มันแตกต่างกันเห็นไหม มันแข็งเป็นก๊าซเลยนะครับ แล้วก็มีความแข็งเป็นแบบ มันไม่ใช่ผ้า ซึ่งมันอันเดียวกันนี่คือ indicator ของเราถ้าตรงนี้แข็งแล้วนะครับคือทำขั้นตอนต่อไปได้คือขั้นตอนนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจแล้วเนี่ยสังเกตนะผ้าสองชิ้นไม่เหมือนกันนะครับชิ้นนี้คือแบบ นุ่มนิ่มมาก ไม่มีเสียงเลยแต่ชิ้นนี้นี่คือแข็งเป็นก๊าซเลย นะครับเกิดจาก ปฏิกิริยานะครับของน้ำยาเคลือบแก้วเรานะทำให้ผ้าแข็งอย่างนี้หลายๆคนหลายๆคลิปที่ผมทำถ่ายให้ดูจะเห็นเป็นผลึกแก้วนะครับแต่ว่า จะรู้ได้ไงว่าน้ำยาเนี่ยมันแข็งแล้วนะครับอันนี้เป็น indicator อย่างหนึ่งไม่ใช่รอที่ปากขวดแข็งนะต้องรอที่แป้นฟองน้ำอันนี้แข็งก่อน นะครับโอเคเราอธิบายต่อก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็จะอยู่ในกระบวนการการเคลือบแบบ Mega Ceramic Pro แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ไฟหน้า ไฟท้ายนะฮะ เรียบร้อยสวยงามรวมทั้งคันนี้รู้สึกจะพ่น ช่วงล่างด้วยนะครับที่เป็นตัว Water Shield นะครับทำให้การทำความสะอาดในครั้งต่อๆไปง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วนะครับในช่วงนี้แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยมแล้วก็ได้รับกระแส คำถามนะฮะมามากแล้วก็ได้ตอบรับมาพอสมควรเลยสำหรับตอนนี้นะครับที่เราลง น้ำยากันอยู่นะฮะเราใช้น้ำยา เมกาเซรามิกตัวนี้นะครับเป็นตัวโปรนะฮะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะฮะว่า ทำอะไรหลายวันลงน้ำยาเบอร์เดียวซ้ำๆกันไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นการลงอีกขวดหนึ่งอีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งอันนี้เป็นเบอร์ที่ทำให้มีความเงาลื่น แล้วก็มีความฉ่ำยิ่งเฉพาะสีขาวเนี่ยจะเห็นชัดมากนะครับปกติสีดำเนี่ย มันก็ดีกว่าแหละเพราะว่าสีดำมันเงาตั้งแต่เบอร์แรกแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยจะเห็นผล เลยก็เพราะสีขาวสีขาวปกติเนี่ยหลายๆท่านจะเห็นว่าทำแล้วไม่เงา ทำแล้วไม่แตกต่างทำทำไมนะครับ ก่อนที่มันจะเงานะครับเอาความสำคัญของเคลือบแก้วก่อนนะครับถ้าลูกค้าต้องการเคลือบแก้วไปเพื่อ จุดประสงค์ใดนะครับส่วนใหญ่ที่มาคืออยู่คงทนนานๆโอเค นั่นคือจุดประสงค์ที่สามารถทำได้ในทุกน้ำยานะครับในทุกที่ที่ทำได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ส่งผลชัดเจนเลยนะครับกับ สีขาวเลยว่าสีขาวจะมีความฉ่ำเงามากขึ้นนี่อยู่ในห้องที่เป็นแสงนะก็ยังเงานะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกเงากว่านี้อันนี้ผมกล้าบอกได้เลยนะครับสวยงามมากๆสำหรับ Toyota Legender นะครับคันนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ โอเคนะ นี่ครับเป็นขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะอีกสักครู่หนึ่งก็จะเอาออกไปอบนะครับอาจจะไม่ได้โชว์ให้ดูนะเพราะว่า เราพาให้ดูกันบ่อยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจจะได้ส่งงานนะครับรถ Honda Civic FC นะครับซึ่งอันนั้นเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะภายนอกทั้งหมดเลยแต่ว่าคันนี้ทำภายในห้องเครื่องห้องโดยสารด้วยนะฮะซึ่งคันนี้แตกต่างคันนู้นทางน้ำยา2เบอร์แล้วก็ทำภายในห้องเครื่องห้องโดยสารด้วยหลายๆคนจะถามมาเยอะนะครับว่าแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันเยอะนะครับเวลาในการทำงานแตกต่างกันคันนี้ถ้าโชคดีวันนี้อากาศดีๆอาจจะได้ส่งแต่ถ้า ฝนตกแนะนำรับพรุ่งนี้เนาะโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอทำงานต่อก่อนนะครับวันนี้คิวเคลือบแก้ว อะไรจะเข้ามาอีกรอดูครับสวัสดีครับ